สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เจอกับครูฝนนะคะ หรือครูอัชนาแซ่ฉัวนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือนะคะ เรียนชุดทักษะพัฒนาการเรียนรู้ปฐมวัยคณิตศาสตร์นะคะ ครูฝนเปิดเลยนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่37นะคะ สังเกตมุมด้านล่างนะคะ เลข37นะคะ คำสั่งนะคะให้นักเรียนวัดความสูงสิ่งของด้วยลูกบอล และเขียนตัวเลขบอกความสูงลงในช่องว่าง อีกครั้งหนึ่งนะคะ วัดความสูงสิ่งของด้วยลูกบอล และเขียนตัวเลขบอกความสูงลงในช่องว่างนะคะ นับพร้อมกับครูฝนเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ อีกครั้งหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 สูงลูกบอลเท่ากับเลข 6 นะคะครูฝนทำให้ดูก่อน1ข้อนะคะ ข้อต่อไปนักเรียนทำเอง นับพร้อมกับครูฝนอีกนะคะ เป็นหุ่นยนต์นะคะ ภาพหุ่นยนต์ 1 2 3 4 อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 นะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขเองนะคะ นักเรียนเขียนกันเป็นหรือยังนะคะ ข้อต่อไปกระติกน้ำนะคะ 1 2 3 อีกครั้งนะคะ 1 2 3 เด็กๆเขียนเลขเป็นหรือยังเลข 3 นะคะ ภาพต่อไปเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ นับพร้อมครูฝนเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 อีกครั้งหนึ่งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เด็กๆเขียนเป็นกันหรือยังเอ่ยเลข 7 นะคะ คุณครูฝนให้เด็กๆทำเอง แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ